สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาจะมากินต้มอึ่งนำกัน ต้มอึ่งเผาตัวใหญ่ๆ มื้อนี้ ผู้ดาต้มต้มใส่ใบม่วงจ้ะ ไข่มัน กับแจ่วส้มๆเนาะจ้ะ แซ่บๆเหมือนกันนะจ้า ไข่อึ่ง จะไข่มัน ขออภัยผู้ที่บ่กินเด้อจ้ะ แซ่บของแซ่บอยู่กับผู้มักมาแซ่บเหมือนกันจ้า อึ่งเผาอึ่งแม่ไข่ เบิ่งไข่มันพี่น้อง กินเป็นบ่น้องพี่น้อง ขอโทษผู้ที่บ่กินเด้อจ้ะ ต้องเอาพุงมันออกก่อนจ้ะพี่น้อง คันบ่เอาพุงมันออกมันสิแงะเบิ่งมันมัน อืม ลุยหมดมือ ต้องเบิ่ง พุงมันซะก่อน ลางคนว่าไข่อึ่งวิน ครูดาวบ่วินนะจ๊ะ อันนี้เป็นอึ่งเผา ครูดาวอัดใส่ฟิตไว้ ไข่มันพี่น้อง หาเลือกกินแตะไคร่มันนะจ๊ะ จ้ำแจ่วส้มแซ่บๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบเลยจ้า พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า